สวัสดีครับ มาเบิ่งชุดประกอบกระดานลูบนะครับ หรือว่าบ้านผมเอิ้นอีเหินนะครับ ลางภาคกลางก็เรียกว่ากล่องลูบเทือกนะครับ หรือว่ากระดานลูบนะครับ ที่ว่ามันใช้ไม้เฮ็ดเป็นตัวกล่องนะครับ บางคนใช้เหล็กนะครับ แต่ว่าชุดนี้เป็นชุดประกอบนะครับ เป็นชุดเหล็กนะครับ เป็นเหล็กฉาก เหล็กฉากนิ้วครึ่งนะครับ ตัวนี้ผมก็เจาะรูไว้ให้ครบหมดแล้วนะครับ ก็คือลูกค้าเอาไปก็แค่เอาไปใส่ไม้ประกอบนะครับ มันก็สิมีไม้ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าตัวนี้นะครับ แนะนำให้ใส่เป็นหน้า 7 หน้า 8 นะครับ ด้านหน้านะครับ แล้วก็ตัวพื้นนะครับ ตัวพื้นเป็นหน้า 6 สองแผ่นก็ได้นะครับ หรือว่าหน้า 6 แล้วก็หน้า 8 ก็ได้นะครับ สเต็ปไม้มันก็สิมีประมาณนี้นะครับ ตัวหลังนี่ก็สิเป็นหน้า 3 ก็ได้นะครับ ตัวนี้ชุดนี้อยู่ 750 นะครับ ผมเพิ่มไปอีกสองตัวนะครับ เพิ่มตัวด้านหน้านะครับ นี่ครับ ตัวใส่โซ่นะครับ ตอนนี้ลูกค้าบางคนบ่อยากเจาะทางล่างไม้นะครับ อยากใส่เป็นโซ่คล้องก็มีนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าล็อกด้านหน้านะครับ ผมมีหูสไลด์ให้สามหูนะครับ นี่นะครับ ก็ชุดนี้จะไปสุโขทัยนะครับ มันจะไปพร้อมน็อตนะครับ ลูกค้าสั่งพร้อมน็อตนะครับ น็อตผมก็ใส่ให้ นี่นะครับ น็อตก็คือยกชุดเลยนะครับ น็อตทั้งน็อตทั้งแหวนนะครับ น็อตสามหุนนะครับ แต่แหวนผมใส่ไปสามหุนครึ่งนะครับ พอดีมีแหวนสามหุนครึ่งนะครับ ก็ใส่ไปน็อตประมาณ 50 ประมาณ 55 ตัวนะครับ น็อตก็คือนับไปให้ตามน็อตที่ผมเจาะไปนะครับ สิ่งที่มันจะได้ก็คือจะมีด้านข้างสองตัวนะครับ ซ้ายขวานะครับ หูฉลามซ้ายขวา แล้วก็ตัวกลางสองนะครับ หูล็อกห้านะครับ หูล็อก ล็อกระหว่างตัวนี้ ระหว่างกลางตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ช่องนี้ก็บ่ได้เฮ็ดทางนะครับ ประมาณ 60 เซนนะครับ ตัวนี้ก็เอาไว้ใส่ตัวบนนะครับ หม่องใส่ไม้เหยียบนะครับ หรือว่าเฮาบ่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ ตอนนี้ผมแถมไปให้นะครับ ชุดนี้ทั้งพร้อมน็อตนะครับ พร้อมน็อต 900 นะครับ รวมส่งเก็บปลายทางนะครับ แต่ว่าถ้าเอาแยก เอาเฉพาะชุดนี้นะครับ แต่ก่อนผมขายอยู่ 700 นะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมเพิ่มมาสองตัวนะครับ เพิ่มอีก 50 บาทนะครับ เป็น 750 นะครับ เก็บปลายทางนะครับ นะครับ ถ้ายกน็อตก็คือ 900 นะครับ เก็บปลายทางนะครับ สนใจก็คอมเมนต์มาก็ได้นะครับ ทักข้อความมาก็ได้นะครับ หรือว่าจะคอมเมนต์มาก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะส่งเก็บปลายทางให้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ